แรงเกินต้านจริง ๆ สำหรับการกลับมาของคู่จิ้น เข้ม-หัสวีร์ กับ มุกดา นรินทร์รักษ์ ในละครโรแมนติกคอมเมดี้ เขยบ้านไร่ สะใภ้ไฮโซ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี แฟน ๆ พร้อมซัพพอร์ตเชียร์ทุกช่องทาง แค่เปิดตัว อี พี แรกก็ออกสตาร์ทด้วยเรตติ้งชื่นใจถึง สี่จุดหก แถมแฮชแท็กชื่อละครไทยและอังกฤษ ยังติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับที่ หนึ่ง และ สอง ของประเทศไทย และมียอดชม Facebook Live พร้อมกันสูงสุดถึง สี่สิบสามเค เข้มมุกเลยขอควงกันมาขอบคุณแฟน ๆ ที่ให้การสนับสนุนติดตามละคร พร้อมชวนร่วมสนุกกับกิจกรรมละครเขยบ้านไร่ สะใภ้ไฮโซ ชวนเต้นเนินหมาน้อยชาเลนจ์ด้วยการอัดคลิปเต้นประกอบเพลงกะต๊ะกะเติ่ง แล้วโพสต์คลิปลงในแอปพลิเคชัน TikTok พร้อมติดแฮชแท็กเนินหมาน้อยชาเลนจ์และแฮชแท็กเขยบ้านไร่ สะใภ้ไฮโซ เพื่อลุ้นรับของที่ระลึกทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ สอง รางวัล ใครเต้นเด็ดเต้นโดนรับไปเลยเสื้อ ซี เอช เจ็ด เอช ดี ไดอารี่ และโปสการ์ดเนินหมาน้อยพร้อมลายเซ็นเข้มมุก รางวัลละ หนึ่ง ชุด ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สาม เมษายน โดยจะประกาศผลผู้ได้รับรางวัลทุกวันจันทร์เวลา สอง ทุ่ม ทาง TikTok Facebook Instagram และ Twitter ซี เอช เจ็ด เอช ดี นะคะ